สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกคนนะผม ตอนนี้ อ่า ตุ๊กตาลาบูบูนะผม เป็นกระแสนะครับผม ผมคืออยากได้ตุ๊กตาลาบูบูเหมือนกันนะ วันนี้ผมก็จะมาตามหาลาบูบูใน doll house นะผม บ้านตุ๊กตา เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าบ้านตุ๊กตา มันก็น่าจะมีลาบูบูใช่ไหม เราก็จะมาตามหาตุ๊กตาใน map นี้กันนะผม ลาบูบู แต่ดูทรงแล้วแบบ มันจะวังเวงไปหรือเปล่านะ ในบ้านหลังนี้นะผม โอเค เปิดมาก็พัง ค้นบ้านและขโมยเงิน เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผม แต่เป็นในเกมเราทำได้นะผม ลาบูบูอยู่ไหน ตามหากันดีกว่า เปิดไฟ อุ๊ย what the เปิดไฟแล้วแบบ จะเอว่าดี ดีจ้า เจตัวเอง เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณเห็นลาบูบูไหมอ่ะ หืม ตอบหน่อยเร็ว เขาเงียบเขาไม่คุยกับผมว่ะ เขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะ แต่เราจัดการโด ค้นหาและขโมย เราจะมาเอาลาบูบูให้ได้ อุ้ยมีเงินเต็มเลยในบ้านหลังนี้ กดโทรศัพท์ซะหน่อย ฮัลโหล เห็นลาบูบูไหม ทำไมเขาหันหัวไปทางนู้นน่ะ เขาไม่อยากคุยกับเราเหรอ ทำไมไม่เขาไม่อยากคุยกับผม ไปทางไหนเอ่ย เปิดฮัลโหล อู้ สงสัยอากาศหนาวนะครับผม กำลังนอนผิงไฟกันเลยเชียว สบายเลยสินอนผิงไฟ บ้านหลังนี้มันต้องมีลาบูบูซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ แค่เรายังหาไม่เจอ ตอนนี้เราเจอเงินนะเราเก็บไปแล้วกัน เอาไปซื้อลาบูบู เราต้องเก็บให้ได้สามหมื่นเหรียญ นี่เราได้มาสามพันกว่าบาทไม่มีอะไรใช่ไหม อู้เงินบ้านนี้เยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเค มีแต่ของมีค่าเราก็เอาไปแม่งให้หมดเลยแล้วกัน นะครับผมเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ จานเก่าๆเน่าๆเราก็เอา เอ่อ ลาบูบูอยู่ไหน ฮัลโหล อันนี้ อุ้ย เขาไม่ร้อนเหรอ ผิงไฟกัน น่าจะเป็นหน้าหนาว สวัสดีจ้า ตุ๊กตา ขอไฟหน่อย เฮ้ย ไฟดับ เอ้า หายไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนไปไหน เพื่อนวาร์ป วาร์ปไปไหนก็ไม่รู้ ลาบูบู ลาบูบู ฮัลโหลยืนทำอะไรกัน เห็นลาบูบูไหมครับ เห็นลาบูบูไหมครับ น่าจะไม่เห็นนะ โอ้ย เก็บ ขวดไวน์แล้วก็เอา เออบ้านหลังนี้เขากำลังต้มมาม่ากันนะครับผมเป็น หน้าตาแล้วดูน่ากินมากเลยมาม่าบ้านหลังนี้ นะ ก่อนอื่นผมต้องหาให้เจอลาบูบูของเราอยู่ไหน จดหมายได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน คำใบ้คำใบ้อะไรวะ หยุด ให้ไปที่โรงพยาบาล ไปทำไมก่อน โอเคลาบูบูเราอยู่ไหน อู้ นอน ฮัลโหล ดูท่ายืนโคตรเท่ มาทำอะไรข้างหลังฉัน สอดแนมเหรอ บอกเลยไม่ได้แดกหรอก ผีพวกนี้เอ้ยตุ๊กตาพวกนี้ ว่าเรามาตามหาลาบูบู มีไหมเอ่ยแถวนี้ ผิงไฟ เฮ้ยบ้านนี้ ปุ่มอะไรวะเฮ้ยปุ่มอะไรอ่ะ กดไม่ได้ ไม่กดไม่ได้ เฮ้ยผมเจอปุ่มปริศนานะผม Don't turn your back อย่าหันหลังกลับไปเหรอ เฮ้ยจะเอ๋เออเออนาสันนาสันเออไม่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 เอ้า อยู่ดีทุกคนก็เป็นลมนะผมแขนแกว่ง หัวหัวดูหัวแม่งหมุนดูดู แม่งหมุนแขนได้แบบสามร้อยหกสิบองศา ห้องนะโอ้โหผู้คนเคยดูออกกี้กับแกงไม่ยืนแอคอะไรตรงนี้อ่ะน้อง ส่องกระจกเหรออืม กระจกนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ส่องกระจกแล้วมันอยู่ข้างหลังเฮ้ยฮัลโหล เตะแม่งเลยมานี่ ไอ้ไอ้ เขามายืนส่องกระจกเนี่ยครับผม ดูความเท่ อ้าว ลูกพี่หายไปไหน โอ้โหลูกพี่ไปแล้ว เขาซ่อนลาบูบูไว้ไหน โอเคเราเดินไปทางนี้แล้วกัน เราได้กุญแจมาแล้ว เปิดห้องนี้ นานี้ อ้าวมายืนอะไรตรงนี้ ในตู้นี้มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่น่ามีนะ โอเคครับผมสไปเดอร์แมน ว้าล่วงโอ้โหใหญ่หมดพลังหมดอะสิอืมดูมัน หมุนหมุนหมุน โอ้สไปเดอร์แมน เปิดแม่งทุกห้องอะจังหวะนี้ ฮัลโหล ยืนมองอะไร เอ้า ลมแดดโอ้โหอากาศมันร้อนนะช่วงนี้ เขาล่วงมาแล้วลมแดดของเขา เอ้ามายืนอะไรตรงนี้อีกคนมายืนแบบแอคอาร์ต อาชึบ อาชึบอาชึบ เหมือนจะตามเรามานะ อาจจะเอ๊ะมายืนแบบแอค แอคท่าอะไรอย่างนี้ นะครับผม นี่เราต้องเก็บ โดเข้าไป ขวดไวน์เราก็เอาเราต้องการเงิน แต่เมื่อกี้เราเจอประตูลับนะแต่เหมือนมันยังเปิดไม่ได้ เก็บ สวิตช์อะไรวะ สวิตช์อะไรเงี้ย ห้องใต้ดิน แต่เรายังไม่ไป เราเดินสำรวจให้ทั่วๆกัน มีกุญแจด้วย กุญแจห้อง ห้องไหนวะ ห้องนี้เหรอ ยังไม่ใช่ เอ่อตรงนี้มีเงินอยู่ เอ้าเขาเป็นลมแดดอีกแล้วว่ะแล้วเขาก็ล่วงมาแล้วเขาก็ เขาก็หายไปอ่ะ ไหน นี่มีอะไรอีกไหม มีเงิน นี่เด็ก ของเราก็น่าจะได้ใกล้ได้ครบแล้ว โอเคเดี๋ยวเราต้องหากุญแจ ขอโทษที่รัก ฉันตระหนักว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่นี่เป็น จดหมายสารภาพนะครับผม จดหมายสารภาพบางอย่าง ที่ ทำผิดพลาดไป ห้องนี้ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะ เสียงเหมือนมีอะไรเดินตาม ฮัลโหล อุ้ย ตุ๊กตาสีแดง โอ้โหนี่ครับยืนกำลังยืนแบบแอค กำลังแบบร้องเพลงโอเปร่าแบบยืนแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้คุณครับคุณ เห็นลาบูบูในบ้านหลังนี้ไหมครับ คุณครับโอ้โห ทำไมไม่ตอบคน คนในบ้านนี้แบบไม่ค่อยคุยกับผมเลย นี่คนคนเดียวกันปะเนี่ยอ่าน่าจะคนคนเดียวกันนะผม สมัยตอนที่ยังแบบ ตอนที่ยังไม่เป็นหุ่น เงินเราใกล้ได้ครบแล้วนะ ภารกิจน่าจะเสร็จสิ้น หลังจากได้เงิน ค้นหาห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ ห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ ฉันฆ่าภรรยาของฉัน ฉันทำตุ๊กตา ใส่ยาพิษลงไปในอาหาร แล้วก็ทำ อ๋อ หุ่นตัวนี้คือเจ้าของบ้าน อ๋อ นี่คือฉากการผลิตตุ๊กตาลาบูบู เก็บไม่ให้หมดเงินอะ เหยียบเตียงเล่น นี่อะไรเนี่ย ตอนนี้ตุ๊กตาเหล่านี้ไล่ตามฉัน โปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้ ระวังทำไม ลาบูบู ไม่ได้ตู้เซฟ ไฟดับ ไฟดับ ผมเปิดเอาตู้เซฟ แต่ไฟดับ ตอนนี้เราต้องเอาตังค์ก่อน ตะเกียงก็ดับเหรอ ไฟ มันน่าจะติดจากเทียนเท่านั้น ถามเขาก่อนดีกว่าว่า เอ่อ เบรกเกอร์อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่ในห้องใต้ดินน่ะ ลงไปดูสิ ห้องใต้ดินแล้วเบรกเกอร์ แต่ผมเหมือนว่าเห็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมอยาก เห็นคน รอยได้ อีมายืนแอคอยู่ตรงนี้เองว่าเธอหรือว่าอะไร เดี๋ยวนะ ไปห้องใต้ดินที่เราไปเปิด นี่ไง นี่เราต้องไปเอาฟิวก่อนวะ อะไรวะ ไม่เห็นอะไรเลย ฟิว ฟิวที่เราต้องไปเอา ฉันไม่ต้องการมันตอนนี้ เอ้า เดี๋ยวเราต้องไปดูเบเกอร์ก่อนแน่เลยครับผม แล้วเราค่อยกลับมาเอา ฮัลโหล ฮัลโหล มีอะไรไหมแถวนี้ มีอะไร เบรกเกอร์นั่นไง อ๋อ ขั้นตอนการผลิตลาบูบูนะผม เขาผลิตกันตรงนี้ โต๊ะตัวนี้เลยนะผม ลาบูบู สีแดงที่เห็นนี่ไม่ใช่เลือดนะ มันคือการย้อมสี ลาบูบูตัวสีแดง อะไรอย่างนี้ เนี่ยเราต้องกลับขึ้นไปเอาฟิว ทำไมมันไม่หยิบลงมาตั้งแต่แรกวะ ไม่เข้าใจ มันต้องไปตามภารกิจเกมใช่ไหม ตามลำดับเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ลาบูลาบูบู ลาบูลาบูบู หาฟิว ห้องไหนวะ ห้องนี้สินะ มับเขาให้ เปลี่ยนฟิวแล้วเปิดไฟพอเปิดไฟปุ๊บ เราก็ ไปงัดตู้เซฟ ไม่แน่ผมอาจจะต้องไปไอ้ตรงสวิตช์ลับตรงที่อยู่ข้างเตาผิงที่เราเจอนะตอนนั้น ในตู้เซฟอาจจะมีลาบูบูอยู่ก็เป็นได้ นะ ใครจะรู้ ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนฟิว ใส่เข้าไป เปิด เอ้าโอ้โหเขาเป็นลมแดดอีกแล้วบ้านหลังนี้เขาไม่ค่อยแข็งแรงอะเนาะ แป๊บๆเป็นลมแดดแป๊บๆเป็นลมแดดนะทุกคนนี่อะไรอะ ตุ๊กตานอนอะไรอยู่ข้างใต้ ไปครับผม เราต้องไปเปิดสวิตช์ ตรงนั้น นี่น่าจะปิดห้องลับได้ เปิด โอเคไป ห้องนั้นกันดีกว่า ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ แต่เป็นโคมไฟ อันไหนก่อน สวิตช์โคมไฟ สวิตช์โคมไฟ เฮ้ยอยู่ในหุ่นเราอย่างนี้ ห้องไหนวะ นี่ไงมันชี้อยู่นี่อยู่นี่ กดไม่ได้วะเฮ้ย กดไม่ได้ my friend มันกดไม่ได้อ่ะคน หรือเราจะต้องหา หากุญแจก่อน หากุญแจ เพื่อมาเปิด กุญแจจะอยู่ไหนวะ นึกไม่ออกเดี๋ยวนะ กุญแจ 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 มัน มันเปิดตรงนี้ไม่ได้ว่ะทุกคน หรือว่ากุญแจอาจจะอยู่ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหตาแทบบอด กุญแจนิรภัย อ๋อถ้ากดปุ๊บ มันปิด มันปิดไฟอ๋อ เราได้แหละ เราต้องไปห้อง ห้องเจ้าของบ้าน นี่ ถือกุญแจมา พร้อม เปิดได้ไหม โอ้โห ไม่เจอลาบูบูแต่เจอเงินเป็นตั้งๆ เจอเงินเป็นตั้งๆ ชั้นใต้ดิน หึ ชั้นใต้ดิน มีปุ่มสวิตช์ซ่อนอยู่ ชั้นใต้ดิน ไอ้ทางเดินปึ๊บปึ๊บ หาทางออก โอ้ตอนนี้เราได้เงินเยอะจัดเลยอะ ทางออกคือห้องใต้ดินนะครับผม ห้องไหนวะเนี่ย ห้องใต้ดิน เดี๋ยวนะ ลืม ลืมทางว่ะ เอ้ย นี่ไง Hello my friend ปิดประตู ขังตัวเอง ห้องใต้ดิน นี่ไง เสียงใครมันหัวเราะ ออกมาอยู่แถวนี้แหละ มั่นใจได้เลย เอ้ย ใครวิ่งตามมา ทางออกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ มั่วไปก่อน ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาครับ นี่มืดไปไป ไปทางนี้ หวังว่าจะไม่ตันนะ อุ้ยเจอทางออกพอดีครับ ฟุกจัด เดี๋ยวเราดูรอดูตัวลูกพี่ที่มัน ตามเราดีกว่า ตามมาไหม จะเอตัวเอง เดินตามมาเลย ยังไงเขาคานมาแล้ว นานี้ นานี้ เอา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  โอ้โหเราก็จบ ไม่เจอลาบูบูนะผมชีวิตนี้ผมบ้านหลังมาเริ่มเลย สรุปเราก็ไม่ได้เจอนะผมยินดีด้วยคมพบ ทางออก เราก็ไม่บุกไปบ้านคนอื่นอีกเลย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมภารกิจตามหาลาบูบูของเรานะผมก็ไม่เจอนะผม ก็เดี๋ยวเราไปตามหากันแมปอื่นละกันนะผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ